เป็นนักศึกษากศนจากตำบลบ้านผือค่ะ วันนี้ก็จะมาเสนอนะคะ โครงงานทดลองนะคะเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เป็นเครื่องดื่มในครัวเรือนค่ะ หาง่ายทำง่ายค่ะ แต่ว่ามีประโยชน์เยอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำกระชายนะคะ ชื่อว่าน้ำกระชายมะนาวโซดาค่ะ
เอาครูมาชงก่อนว่านายสาธิตก่อน
อันนี้คือทั่วไปเลยนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ กระชายค่ะ ใช้กระชายนะคะ ประมาณ 300 กรัมค่ะนำมาล้างให้สะอาดอย่างน้อย 2 น้ำขึ้นไปนะคะ คิดว่าสะอาดแล้วก็นำมาแช่น้ำเกลืออีก 5 นาทีค่ะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียในเบื้องต้นนะคะ พวกปรสิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วนำมาหั่นให้ละเอียดนะคะนำไปปั่นกรองเอาแต่น้ำค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนะคะ ประมาณ 5-6 เอ้ย 12 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีเกลือนะคะ 1/8 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ มีโซดานะคะ โซดานี่คือแล้วแต่ชอบนะคะ คือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าเมนูเนี้ย เราสามารถทานได้ 3 แบบนะคะ อุ่น แช่เย็น แล้วก็ผสมโซดาค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำนะคะ หนูบอกส่วนผสมหมดหรือยังไม่รู้นะตื่นเต้นมาก เพราะว่าวิ่งไปวิ่งมาค่ะสองที่ แล้วก็มีน้ำมะนาวนะคะ ที่เป็นส่วนผสม อันนี้จะเป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะคะ คั้นมาใหม่ๆเลย ขั้นตอนการทำนะคะ หลังจากเราปั่นกระชายเรียบร้อยกรองเอาน้ำแล้วนะคะ ใช้มะนาวนะคะ 5-6 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำผึ้งนะคะ 12 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือ 1/8 ช้อนชานะคะ ผสมรวมกันกับน้ำกระชายที่เราคั้นมาได้แล้วค่ะ แล้วก็ชิม คือเราจะเพิ่มหรือลด ก็คือชิมรสชาติตามที่เราชอบได้เลยค่ะ
យក កៅអីទៅដាក់កៅអី ក៏ដាក់ទៅ
ส่วนวิธีการดื่มนะคะ
កៅអីទៅដាក់ទៅ
คือนำไปแช่เย็นค่ะ
នេះ
บรรจุขวด ถ้าใส่ตู้เย็นนะคะ อยู่ได้ 7 วันนะคะ จากที่เราทดลองดู แล้วก็ถ้าแช่ในถังน้ำแข็งนะคะ อยู่ได้ 3 วันนะคะ
ให้กรรมการชิม
อันนั้นจะเป็นน้ำที่ทำมาให้ชิม ตัวนั้นไม่ได้อยู่ในเมนูนะคะ เป็นชาเขียวทำน้ำผึ้งร้อนกับกระชายที่อุ่นให้อะค่ะ น้ำกระชายค่ะ ได้ค่ะ อันนี้ที่อุ่นมาเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้อันนี้ร้อน
ไม่รับแล้วทำไมมัน กินอะไรคะให้กินอะไร เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน น้ำกระชาย
สารแก้วเล็กไม่ต้องค่ะ อันนี้คือเป็นแบบอุ่นแต่ต้องขอโทษด้วยพอดีรอนานมันไม่อุ่นเลย
แล้วอันนี้มันคืออะไรทำไมมันมีทั้งสองเป๊ะ
น้ำกระชาย
อันนี้เป็นน้ำกระชายค่ะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ที่เราคั้นมา
ไม่ให้กินเยอะเหรอคะ
อีกนิดเดียวพอค่ะตัวอิ่ม
เพื่อสุขภาพ
กินเป็นแก้วได้ไหม
ได้ค่ะ
ลองชิมดูก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแรกอะค่ะ
แบบที่สองก็จะมีโซดาหรือน้ำแข็งเพิ่ม
ส่วนนี้ไม่ ได้อยู่ในโครงงาน แต่ว่าเป็นการทดลองเปรียบเทียบกัน ตัวนี้จะเป็นชาเขียวมะนาวน้ำผึ้งอะค่ะ
อันนั้นชากระชายวะ
ตัวนี้เป็นแบบร้อนนะคะ คือใส่น้ำผึ้งใส่มะนาวแล้วก็ชาเขียวนี่สกัดเป็นใบนะคะ ไม่ได้ใช้ผงเลย
เป็นไงคะอาจารย์ตุ๊ก
ความหวานความเปรี้ยวนี่ลูกค้าสามารถปรับ
ไม่ค่อยเทรนสุขภาพเนาะ
เป็นคนชอบดื่มน้ำเพื่อสุขภาพค่ะ ก็เลยลองคิดสูตรที่อะไรทานเองอะค่ะทำได้ไม่ยากด้วย
อันนี้ชาเขียวกับอะไรบ้าง
ชาเขียวนี่เป็นชาเขียววาจาเลย แล้วก็มีน้ำมะนาวน้ำผึ้ง แค่นั้นค่ะ ส่วนใครอยากเติมเติมนิดเดียวก็ได้
ต่อไปเราจะไปสั่งชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว
สั่งที่หอมมะลิก็ได้นะคะ
เข้มข้น
อันนี้คือถ้าคนที่ชอบชาข้นเราสามารถผสมชาได้
สองอย่างนะ
แต่ตัวนี้คือเราเน้นเพื่อสุขภาพ
กลุ่มอื่นๆน่ะถ้าไม่ได้คะแนนอย่าว่ากันเด้อเพราะว่ากลุ่มนี้ได้ชิงของเขา
ส่วน
อันนี้ได้ชิมปิดแล้วค่ะ
หลังจากชิมร้อนแล้วเราจะมีเป็นเมนูที่เติมโซดานะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตทำนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเสนอวิธีทำอีกทีค่ะ
เอาอีกไหมพี่มีแต่ขวด
นี่อีก
อ้าวอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวหนูทำเองนะไม่เป็นไรค่ะ
ยังค่ะยังอีกรสชาติหนึ่ง ให้เปรียบเทียบอีกรสชาติหนึ่งอีก
เอาคนละอันกับอันนี้อีกเหรอ
อันนี้จะเพิ่มน้ำแข็งไปแล้วก็ใส่โซดาไปค่ะ
คือกระชายตัวนี้ที่หนูคิดออกมาสามารถทานได้3แบบค่ะ อย่างแรกคืออุ่น อย่างที่สองคือคั้นสดแล้วก็แช่เย็นไว้ทานได้เลย
อันนี้อย่างที่สอง
อย่างที่สามก็คือบางคนเบื่อเนาะเดิมๆผสมโซดาเป็นอิตาเลียนโซดาได้ค่ะ
ทานเองได้
กรรมการคนละขวดได้ไหมไปทานที่บ้าน
กระชายหมดแล้ว เขาให้งบมาแค่นี้
หามะนาวยากคือตอนนี้หามะนาวยาก
มะนาวแพง
เดี๋ยวขออนุญาตเสนอวิธีทำไปเลยก็ได้ค่ะ
เออใช่ต้องเสนอให้เพื่อนๆได้ยินด้วย
นะ
บอก
ถือไม้ให้เขา
คือว่า
เอาคนหนึ่งนะบอกส่วนผสมคนหนึ่งเป็นคนสาธิต
อันนี้เป็นน้ำกระชายที่เราปรุงไว้แล้วเมื่อกี้นะคะ
คน คนเดียวเหรอ
ใส่เข้าไป 20
เอาอย่างนี้คนหนึ่งเป็นคนทำแล้วคนหนึ่งเป็นคนพูดได้ไหม
อ๋อไม่มีใคร
ทำ
ก็ไม่ได้อีก
พูด
ตามที่พูดน่ะให้
ใส่น้ำกระชายที่ปรุงไว้เมื่อกี้นะคะ 20 ml ค่ะอย่าตีหน้าหนู นี่ค่ะยืมให้
20 ml แล้วสูตรก็ตาม ตำราเป๊ะ กินแล้วรสชาติก็
อันนี้คือรสชาติกลางๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบเข้มข้นก็คือจะเพิ่มน้ำกระชายหรือว่าจะลดลงกว่านี้ก็ได้
อันนี้อร่อยส่วนผสมเนาะ
อันนี้คือใช้ใบชาสกัดอะค่ะผอมันก็เลยอร่อย เพราะว่าบางร้านเขาจะใช้ชาที่แบบแช่ไว้แล้ว แต่อันนี้คือเราสกัดแก้วต่อแก้ว
ผงมันคงจะไม่อร่อยเท่านี้เนาะ
มันจะไม่หอมค่ะ มันจะไม่ชา มันจะไม่เด่น ถ้าใครไม่ชอบหวานอะสามารถลดไปแค่10หรือ15ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหนูหนูทานแค่10 ml แต่อันนี้คือทำแบบสามารถขายหน้าร้านได้จริงอะค่ะ น้ำผึ้งจะหมดแล้ว
เดี๋ยวเกษียณจะไปเปิดขายน้ำนี่แหละทางไปทะเลสาบ จะวิ่งไล่ทันหมดแกแล้ว
โอ้ช้อน ใหญ่ไป
ช้อนใหญ่เอาช้อนเล็กเราเอามาตั้งเยอะ
ทำไมไม่เอาช้อนชงกาแฟ
คือช้อ นคนอาจารย์เขาไม่ได้หยิบมาให้ไง
เนี่ย นี่ไม่ใช่เอาของครูนี่ไม่ได้ใช้
เอาขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะผอแต่ว่าพอดีว่าน่าจะตกหล่นนะคะเมื่อวานหยิบมาไม่หมด เพราะว่า
แล้วนักศึกษาคนอื่นจะเห็นไหมเนาะวิธีการทำ
ไม่เป็นไรค่ะพูดไปก่อนก็ได้
ให้กรรมการเห็นก็พอ
คืออยากให้กรรมการได้ทานก่อนเพราะว่าเวลา
<laughs>
เร็วมากแป๊บเดียวค่ะ
คืออันนี้เขามีขายหน้าร้านอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะหนูเป็นคนชอบคิดสูตร อันนี้คือยังไม่เคยมีใครทำค่ะที่ใส่โซดา
เอาแล้วหนูขายอยู่ไหน
ปกตินี่เมื่อก่อนหนูเคยทำอยู่หอมมะลิแต่ปกติหนูก็จะขายเล่นๆอยู่ที่บ้านทำขนมทำน้ำเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเรียนด้วย เพราะว่า
เคยไปซื้อกาแฟกินอยู่
ใช่หนูจำผอได้ค่ะ
แต่อันนี้สูตรเขาคิดเองเลยใส่
ใส่โซดา
แสดงว่าหนูได้รับประสบการณ์จากใช่ได้รับประสบการณ์จาก ของ การผสมแบบอิตาเลียนมาแล้วนะเนี่ยใช่ไหม
ไม่คือก่อนที่หนูจะไปทำงานหนูขายน้ำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็คือทำ
คนชอบว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะคิดสูตรเอง
ใจรักใจรัก
ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ ใจรักอยู่แล้ว ไม่เพราะว่าเขาชอบแล้วเขาได้ไปเรียนรู้ของจริงมาแล้ว
เขาชอบคิดค้น เขาชอบคิดค้น
แล้วทีนี้มันก็มาประยุกต์ได้ นี่คือเขาเอาประสบการณ์เขามาประยุกต์แล้วนำมาใช้ในชีวิตจริงได้เลย นะคะ อันนี้
เอาไหม
ประสบการณ์ตัวนี้นะคะอยากให้ทุกคนสนใจเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่เขาได้ไปเรียนรู้ของจริงมาแล้วเขาเปิดขายหน้าร้านแล้วแล้วเขาก็ทำมาก่อน แล้วตอนนี้เขามาประยุกต์เอาประสบการณ์ที่เขามีมาเรียนเป็นสมุนไพรที่ ได้รับการยอมรับว่า มีผลกับการต้านโควิดในยุคนี้
อันนี้คนขายล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ใช้เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดามันจะทำให้เฝื่อนนะคะ
แล้วกระชาย กินดิบได้เลยเขาบอกว่าของสาธารณสุขบอกว่ากระชายสดเนี่ยต้านโควิดได้จริงไปให้นะคะว่า ถ้าใครเคยมีน้ำหมักยายเช้งคะ
น่าจะใส่ไม่ได้เขาจัดมาแบบนี้เราไม่ได้ไปซื้อเอง
EM ที่ขายนั่นแหละ เอามาผสมน้ำ
รบกวน
หนึ่ง กินยาแก้ไอแล้วไม่หยุดลองเอา EM มากินดู
นี่หนูล้างมือเรียบร้อย
ตัวนี้หลายๆคนทานนะคะที่เขาส่งเสริม
จากน้ำแข็งหลอดเล็กมาหลอดใหญ่
ตัวนี้ลองดู
ถ้าเป็นหลอดเล็กจะอร่อยกว่านี้
นะคะ
จ้ะ
ส่วนน้ำกระชายนี้ก็ไม่ใช่ว่า
ไม่มีไขมันทรานดีกับสุขภาพทุกอย่างค่ะ
ต้องกินเป็นแก้ว นะคะหัวได้อย่างกลมกลืนเนาะจ้ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เนี่ยน้องเขานำเสนอน้ำกระชายเนี่ย
ค้างไว้ก่อนก็ได้ค้างมือไว้ก่อน เห็นไหมคะ ทุกวันนี้หันกลับมาสู่น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพยิ่งตอนนี้โอไมครอนติดง่ายนะคะก็สามารถที่จะมีภูมิได้เนาะน้ำเพื่อสุขภาพทีนี้การทำโครงงานของตำบลบ้านผือ อยากจะทราบว่า หนึ่งแก้วเนี่ย ต้นทุนประมาณเท่าไหร่แล้วก็ขายแก้วละกี่บาทนะคะต้นทุนประมาณกี่บาทแล้วขายแก้วกี่บาทได้กำไรขาดทุนยังไง
ถ้าตามเป็นคาเฟ่ใหญ่ๆเขาขาย6ก็35
นะคะ
25อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่จะไม่คน
35ก็ได้ 25ก็ยังมีกำไร
พี่จะกินเลย
ใช่
25 บาทก็ยังมีกำไรต่อแก้วแต่ถ้าร้านที่
ใช่ค่ะ
แบรนด์ดังๆหน่อยใช่ไหมคะบ้านเรา
เป็นยังไงรสชาติ
ลองคิดดูสิคะ ถ้าเราอยู่ที่บ้านเนาะกระชายเราก็ปลูกง่ายใช่ไหมคะ
ก็ ใช้ได้ดีครับ แต่ว่า
ปลูกง่าย
ถ้า คือโซดาเนาะมันก็จะเปลี่ยนรสชาติของกระชายไปค่อนข้างมาก
มะนาวก็ปลูกไว้ที่หลังบ้านก็ได้คนละสองสามต้น
นะครับ
นะคะ
แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็น
เป็นอาชีพที่น่าสนใจทำง่ายแล้วก็ดื่มเพื่อสุขภาพอันนี้ก็ขอชื่นชมน้องที่มีความสามารถในตรงนี้
น้ำอย่างอื่นอาจจะดีกว่านี้นะ สำหรับคนที่ชอบไม่ชอบโซดาเนาะ มันก็จะอาจจะเป็นแปลกๆนะครับ
ก็อยากให้เห็นคนที่ยังคิดหาอาชีพที่
ครับ อร่อยครับอร่อย
เพราะว่าสูตรตรงนี้มันตายตัวเราสามารถไปปรับอะไรได้อีก
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คิดอยู่ว่าอยากทำน้ำกระเจี๊ยบโซดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่น้ำอันนี้อร่อยมากถ้านักศึกษาได้ทานนะคะ น้ำผึ้งชาเขียวกระชายใช่ไหมคะ
ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวชาเขียว
อ๋อน้ำผึ้งมะนาวชาเขียว
แค่นั้นเองค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวชาเขียวอันนี้ก็อร่อยแต่ต้นทุนจะเยอะหน่อยเนาะน้ำผึ้งแต่กระชายเนี่ยเราสามารถปลูกง่ายแต่ก็ใส่น้ำผึ้งด้วย
น้ำผึ้ง
อร่อยเหมือนกัน
น้ำผึ้งทุกคนอาจจะคิดว่าแพงนะคะแต่ว่าถ้าเรา
มะนาว
เป็นน้ำผึ้งเลี้ยงน้ำผึ้งฟาร์มมันก็ขวดละ100 กว่าบาทเอง
120 150เนาะ
ใช่มันก็ไม่ได้แพงถ้าแลกกับสุขภาพดีๆอะค่ะผอหนูคิดว่าคุ้มมากเลยค่ะ
ที่เจ้าสัว 150 ขวดใหญ่ ค่ะ ค่ะ
พี่ขอแลกเปลี่ยนหน่อย ถ้าเราชานี้เราต้องซื้อต้องหา เราเปลี่ยนเป็นใบย่านางบ้านเราได้ไหม
ใบหม่อน
ลองดูเป็นใบย่านางแล้วก็เป็น
ลองแล้ว
ใบหม่อน
ใบหม่อนหรือเป็นตัวสมุนไพรอีกตัวหนึ่งก็จะมีพวก ใบเตยแล้วก็มีอะไรนะแปะตำปึง นะคะแปะตำปึงเราก็ใช้ได้แล้วก็อะไรนะป่าช้าเหงา
ขออนุญาตนะคะแปะตำปึงคืออะไร คือเด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยรู้ไงหนูจะได้ไปลองทำ
เคยเห็นที่เขากินกับลาบไหม แปะตำปึงแล้วก็พลูบ้านเราปลูกเยอะแยะที่เขาเอาไปทำ